แล้วครับ จะบุกการพายุหิมะ นี่คือสิ่งสำหรับผู้ชมนะครับผมอัศวินมีบูทโอเกอร์สัตว์มึนงง หมาป่ามีบูท แล้วก็ทุกอย่างความไวทั้งหมดก็ความไวด้วย สุดยอดคอมโบของผม ไปกันเลย เริ่มแรกก็เสกโอเกอร์มา2ตัวนะครับ เราให้กองพลที่2แล้วจากนั้นโจมตี ด้วยพายุหิมะ เสกระเบิดเสียงออกมา ทั้งหมดที่โจมตีไปนะผมจะมีหมามีบูทหมาป่าบ้าคลั่ง แล้วก็นักบวชบ้าคลั่ง อลาดินศักดิ์สิทธิ์ หน้าไม้สอนน้ำแข็งเสกพายุหิมะโจมตีหอกากอย จากนั้นก็เสกพายุหิมะอีกครั้งเช่นเดิม เสกเกราะป้องกันให้อัศวิน วิ่งกลับมาที่เดิมและโจมตีกากอยด้วยพายุหิมะ ทั้งการคำนวณในการโจมตีหอคอยจะได้ 100% อย่างแน่นอน ให้ในระหว่างนี้ให้เสกพายุหิมะก่อนที่มาป่าหอน นะครับ การคำนวณทั้งหมดจะไม่ใช่สามารถโจมตีได้ ให้โจมตีหอธนูพิษก่อน แล้วจากนั้นให้เสกพายุหิมะ เพื่อให้หอคอยสายฟ้าทำงานช้า แล้วเสกระเบิดเสียง เพื่อทำลายเครื่องกีดขวาง ในระหว่างนี้การคำนวณเมื่อกี้จะทำให้เครื่องกีดขวางทำลายง่ายขึ้น นั่นเอง ในโอเกอร์จะมาโจมตีได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นทั้งหมด แล้วจากนั้นก็เสกพายุหิมะให้ช้าลงเช่นเดิมอีกครั้ง และหลบกากอยปะเมื่อตอนที่กากอยปาระเบิด แล้วเสกระเบิดเสียงขึ้นมา การโจมตีด้วยพายุหิมะเมื่อกี้จะทำให้ หอกากอยสับสนนั่นเองนะครับ แล้วก็แผงตะปูด้วย ทำให้โจมตีมั่วไปเรื่อยๆ แล้วให้เสกระเบิดเสียงไปติดต่อกัน แล้วใส่พายุหิมะเพื่อให้พวกพาลาดินกับนักบวชโจมตีช้า <coughs> แล้วจากนั้นก็ใช้ระเบิดเสียงกับหอคอยสายฟ้าเสกโอเกอร์1ตัว ให้จากนั้นเอาพายุหิมะเพื่อฆ่าหมาป่านั่นเอง และจากนั้นก็ เสกเกราะป้องกันให้พวกหน่วยรบ เสกระเบิดเสียงทำลายหอธนู แล้วก็ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างกันเลย รับรองว่าได้ 100% นะครับ แล้วก็ ใน dungeon นี้ถ้ามันมี boost เนี่ยครับ dungeon ที่มี boost จะสามารถรักษาตัวเองได้ในระยะเวลาที่ มันก่อนจะหมดเวลา และนี่คือการโจมตีที่คุกปราสาทได้ 100% เลยนะครับ เย้ ฮู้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 ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้กากอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชม